สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยากทำคลิปสักหนึ่งคลิป อันนี้ผมยังอยากพูดเรื่องทองคำนะก็คือว่า ครั้งหนึ่งตอนสมัยวัยรุ่นนะ น่าจะอายุประมาณ18 ผมได้ไปช่วยงาน กับญาติพี่น้องนะครับทางอาป้าซึ่งเป็นคนจีน เป็นโรงงานทำทอง เป็นโรงงานทำทองอยู่ที่วงเวียนใหญ่ เซ็กแก้วกับอาเล็กนะครับ โรงงานทำทองเนี่ย แกทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อของพ่อแล้ว แล้วก็เป็นโรงงานที่มีขนาด กลางๆนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยถ้าย้อนหลังไปมา 35 ปี ผมอายุ 18 ประมาณ 35 ปีใช่ คุณคิดดูว่าโรงงานเนี่ยมันเป็นอยู่ใจกลาง วงเวียนใหญ่ ใจกลางกรุงเทพอ่ะ6 ห้อง 5 ชั้น ใหญ่ไหม ผมพูดให้เห็นภาพรวมโครงสร้างของโรงงานกันนะ ว่าเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ย ระบบ CQ เนี่ย โหล้ำมากนะ แล้วก็พื้นเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกากมะพร้าวอ่ะคุณเคยเห็นไหมกากมะพร้าว เป็นพรมกากมะพร้าวสมัยก่อนที่หนาๆใหญ่อ่ะวางทั่วเลยเต็มหมดเลย แล้วก็ทุกท่อก็จะมีท่อพักมีที่กอง เอาไว้ เก็บเศษทอง เดี๋ยวผมจะบอกตอนหลังว่าเขาทำยังไง เสร็จแล้วในโรงงานเนี้ย มันก็คือมันจะมีแผนกกันหลาย 5-6 แผนก ก็คือแผนกหลอมทอง นะครับแผนกหลอมทองที่เป็นแท่งนะที่เป็นก้อน หรือเป็นทองเก่าที่เป็นเส้นที่รับมาจากร้านทองนะ แผนกหลอม แล้วก็ แผนกหลอมเสร็จแล้วก็ไปแผนก รีดจากแท่งเนี่ยมันก็จะมีขนาดไซส์คือเครื่องมือรีดให้เป็นแผ่นบางๆนะตามขนาดไซส์ รีดแล้วก็ดึงเป็นเส้นก็แล้วแต่ลายสร้อยนะครับแล้วแต่ออเดอร์มา พอเสร็จแผนกนี้ปุ๊บก็จะเข้าเครื่องแผนกตัดเป็นเครื่องตัดแล้วก็เป็นชิ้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 นเล็กๆเป็นท่อนๆท่อนๆเล็กๆแล้วก็ส่งต่อแผนกประกบหรือทำสร้อยต่อกันเนี่ย พอได้รูปร่างเป็นสร้อยแล้วได้น้ำหนักแล้วพอเสร็จเป็นรูปร่างเป็นเส้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอเป็นเลสหรือข้อมือ ก็จะส่งต่อแผนก ล้างขัดเงาแล้วก็ส่งให้แผนก ที่เขาตัดลาย แผนกตัดลายเนี่ยก็จะเป็นแผนกเป็นห้องขนาดใหญ่เลยแล้วก็ติดกระจกแล้วก็ ติดแอร์ในห้องก็จะมีเครื่องตัดเป็นหัวเพชรนะแล้วก็ พนักงานหรือเด็กเนี่ยที่ทำงานทุกคนนะต้องใส่เสื้อกาวเหมือนเสื้อหมอเนี่ยแล้วก็ใส่ที่ครอบหัว แล้วก็เข้าไปทำงานเพื่อกันในเวลาตัดเนี่ยเศษทองมันติดตามตัวตาม เสื้อผ้าเนี่ยตามผมเนี่ยมันจะได้อยู่ในห้องแล้วก็ต้องถอดออก อันนี้เขาจะแยกในแผนกพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลับมาส่งให้กับแผนกล้างอีกทีหนึ่งล้างขัดเงา เสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักสุทธิพอได้เสร็จ ก็ส่งคืนที่ออฟฟิศอันนี้ภาพรวมเป็นอย่างนี้ภาพรวมเป็นอย่างนี้แต่ทุกครั้งทุกแผนกที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย การทำงานเนี่ย ต้องเริ่มจากนี้ก่อนว่า เราโรงงานได้ทองมายังไงแล้วเอาทองไปส่งใครคือโรงงานเนี่ย ครอบครัวกงสีคนจีนเนี่ยคือคนที่จะทำเนี่ยมันจะต้องมีพนักงานจะต้องมีหัวหน้างาน ส่วนมากก็จะเป็นพวกญาติพี่น้องลูกหลานทั้งนั้นเลยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็พี่ชาย แล้วก็หน้าที่ของผมเนี่ย ก็คือเป็นคนที่จะต้องไปรับทอง ในร้านทองต่างๆในเยาวราช จากโรงงานที่อยู่วงเวียนใหญ่ ไปรับทองไปส่งทองทุกวันไปรับเช้าแล้วก็ไปส่งตอนเย็นแล้วก็จะสลับหมุนเวียนกันหมุนเวียนออเดอร์กันแต่ละร้านแต่ละร้านไปทีนี้คุณรู้ไหมว่า มันคลาสสิกมากเลยนะเมื่อประมาณสัก30 กว่าปีแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่อยู่ในวงการนี่ไม่รู้เลยนะว่าขั้นตอนการไปรับทองหรือว่าไปรับทองเราไปรับยังไง นี่ครับมันจะมีนี่เลยแต่งตัวปกติเลยเหมือนเราผมจะมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันคู่ใจซึ่งอาปาออกให้ เซ็กแก้วคือเจ้าของโรงงานนะออกให้ โนวา ร้อยหรือไงผมจำไม่ได้ โหแบบแจ๊สมากเลยสีแดงตอนนี้ฮิตมากเลยเสร็จแล้วก็ ผมเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์หนึ่งอย่าง นั่นก็คือย่าม คุณว่าย่ามไปขนทองนะคุณแล้วก็ใช้ย่ามกันแล้วก็หนังสือพิมพ์ ไอ้หนังสือพิมพ์นี่แหละมันเอาไว้ห่อทองแล้วก็ใส่ในย่ามแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นแหละเมื่อก่อนผมจะไปรับทองนี้ประจำเลย ในเยาวราชเนี่ยผมเข้าไปร้านหลักๆเท่าที่ผมจำได้นะมัน30 กว่าปีแล้วจะมีร้านทองเยาวราชแม่ทองใบ ร้านทองเยาวราชแม่ทองใบโต๊ะกังหัวซิงเฮง หัว จินหัวเซง จูเจ็บเซ้งอะไรประมาณเนี้ยไทยหัวแล้วก็ วนๆอยู่อย่างเงี้ยร้านมันจะอยู่วันเนี้ยผมก็จะไปแต่พวก อาเจกอาม่าเจ้าของร้านเนี่ยจะรู้ผมจะเข้าหลังร้านเขาจะรู้กันละว่าเราเป็นใครมาจากไหนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นหน้าที่เราก็เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนครอบครัวคนจีนแหละเขากินข้าวกินอะไรเขาก็เรียกเฮ้ยมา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 กินข้าวกินอะไรคือคนจีนเขาอยู่เป็นอย่างเงี้ยเป็นครอบครัวหลังร้านก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปเนี่ยเขาก็จะ มีออเดอร์ให้เราเนี่ยมาให้กับโรงงานเราเนี่ยเอามาเป็นก้อนเลยนะคุณรู้ไหมมันเป็นโลโลนะเที่ยวเที่ยวหนึ่งเนี่ยคุณรู้ไหมผมขนทองเนี่ยเป็นแบบ วันหนึ่งผมว่าผมขนทองยกทองเนี่ยต่อวันแล้วผมทำอยู่2 ปีอะผมคิดดูว่า ผมต้องสัมผัสทองเนี่ยผมว่ามันน่าจะ เกือบ1,000 โลแล้วมั้งผมว่าน่าจะได้อะ ก็คือเป็นทองเนี่ยมาเนี่ยมันก็จะมี2ส่วนส่วนแรกก็เป็นทองคำแท่งที่เขาซื้อขายกันตามร้านอ่ะเขาก็จะมีออเดอร์มามีออเดอร์เขียนเลยเขียนกระดาษมันแล้วก็ห่อมาในกระดาษมันก็จะมีออเดอร์ว่าไอ้ทองคำแท่งเนี่ยก้อนเนี้ยสมมุติ1 กิโล เขาต้องการ เอาเป็นสร้อยข้อมือสร้อยคอกี่เส้น กี่หนักกี่บาท3 1 บาท2 บาท3 บาท5 บาทแล้วก็ข้อมือกี่เส้น หนักเท่าไหร่แล้วก็แหวน กำไลแล้วแต่ออเดอร์เข้ามาเลยเสร็จพวกนี้เขาจะชั่งน้ำหนัก แล้วเราอ่ะเขาก็จะจดให้เราน้ำหนักใส่บิลให้เรามาเราก็จะเห็นน้ำหนักเนี่ยเขาจะชั่งไว้สมัยก่อนไม่มีการบันทึกไม่มีอะไรนะก็คืออย่างเงี้ยเขาก็ทำกันอย่างนี้นะ สมมติน้ำหนักมา1 กิโลปุ๊บเนี่ย น้ำหนักที่เรารับไปผมก็ต้อง ไปรับแต่ละร้านนะก็เข้าไปแต่ละร้านที่ผมบอกแล้วเข้าไปทุกร้านทุกร้านเนี่ยผมก็จะแยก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 ใส่ถุงเขาจะแยกใส่ถุงมาให้แหละ ถุงแล้วก็ของใครของมันแล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยแหละของไทยรัฐนี่แหละไทยรัฐเดลินิวนี่แหละห่อเป็นก้อนเป็นก้อนเสร็จแล้วนะผมก็ใส่ย่ามแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์คือผมออกจากเยาวราชอ่ะผมก็ขี่วนในเยาวราชก็ออกจากเยาวราชเนี่ยนะ ก็ต้องข้ามสะพานพุทธมาแล้วก็มาลงที่เข้ามาวงเวียนใหญ่ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาทองคำเนี่ย ไปให้กับออฟฟิศก็คือให้กับ อาเซแก้วแล้วก็อาเล็ก ในออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะมีลูกหลานเหมือนเรานี่แหละ ที่ช่วยกันดูบัญชีเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้คือเหมือนกับห้องบัญชาการแหละของโรงงาน เขาก็จะรับน้ำหนักทองมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะจดไว้ว่าน้ำร้านเนี้ยน้ำหนักทองทั้งหมดเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วออเดอร์ทำอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็จะส่งแผนกต่างๆที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยแต่ทุกการส่งไปแต่ละแผนกเนี่ยต้องมีการ จดน้ำหนักสมมติว่าส่งให้น้ำหนักเป็นก้อนเนี่ยส่งให้แผนกหลอมสมมติเอาไป1 กิโลหลอมเสร็จคุณกลับมาส่งทุกครั้งแต่ละแผนกที่ทำเสร็จต้องกลับมาส่งที่ออฟฟิศเพื่อคืนน้ำหนัก สมมติว่าไป1 กิโลหลอมคุณหลอมได้กี่ชิ้นแล้วแต่นะคุณก็ต้อง จดน้ำหนักแล้วก็คืนน้ำหนักเท่ากัน มันจะเท่ากันนะไปคืนในออฟฟิศแล้วออฟฟิศเขาก็จะส่งต่อแผนกจากหลอมไปรีดจากเป็นแท่งแท่งแล้วก็รีดให้เป็นแผ่นยาวๆเหมือนเครื่องบดปลาหมึกกันนึกภาพออกไหมแต่เป็นเครื่องใหญ่ๆอ่ะแล้ว ก็เป็นแผ่นเสร็จ แล้วก็ส่งคืนจดน้ำหนักส่งคืนออฟฟิศแล้วก็ไปแผนก เข้าเครื่องดึงลวดอ่ะเป็นช่องๆเหมือนไม้ บรรทัดน่ะแต่มีรูช่องช่องช่องอ่ะแล้วก็ทองใส่เข้าไปแล้วก็มีเครื่องดึงให้เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนั้นน่ะก็ประมาณเนี้ยก็แต่ละแผนกแล้วก็ จดน้ำหนักคืน แล้วก็ไปห้องเครื่องตัดเป็นชิ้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 น แล้วก็ส่งคืนแล้วก็จดน้ำหนักคือน้ำหนักทุกครั้งก็มีการจดคืนจนไปแผนกประกอบแผนกเข้าห้องตัดลายแล้วก็ ไปแผนกล้าง ขัดเงาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายก็ ใส่ ตะขอซาซัวแล้วก็ตีโลโก้ นั่นแหละทุกตอนก็เป็นขั้นตอนกระบวนการอย่างเงี้ยแต่มีการชั่งน้ำหนัก ตลอดจนเสร็จแต่ละร้านเนี่ย เสร็จชิ้นงานแล้วเนี่ยออฟฟิศ ก็จะจดไว้ว่าร้านไหนเนี่ยทำตามออเดอร์เนี่ยจากทอง1 กิโล2 กิโล ได้กี่เส้นน้ำหนักเท่าไหร่เขาก็จดรายการไปทีนี้ก็เป็นงานผมต่อละ อันนี้ หน้าที่ผมละผมก็ต้องไปรับจากอาผมไปส่งที่ร้านทองผมก็จะไล่ไปส่งเช้าไปรับเย็นก็ไปส่งเย็นก็ไปส่ง เย็นก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก่อนร้านทองปิดอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะเพราะผมต้องไปหลายๆร้านอ่ะผมก็ต้องมันก็ทำเวลาเหมือนกันนะทำเวลาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์เอาไว้ชอบตอนนั้นวัยรุ่นซิกแซกซิกแซกในกรุงเทพ แต่ในตัวเนี่ยทองนั้นเลยนะทองแบบ โอ้โหบางวันนี้ น่าจะเกิน 700-800 เส้นอ่ะ เราก็เข้าไปส่งน้ำหนัก แต่ละร้าน เสร็จแล้วก็เนี่ยคือหมดละหน้าที่เราเสร็จมากลับมาปุ๊บเนี่ย แต่ว่าของพี่ชายผมนะพี่ชายผมก็จะเป็นหัวหน้าคนงานเขาก็จะอยู่ห้อง ตัดลายคือห้องแอร์ที่ใช้หัวเพชรตัดลายเขาก็จะดูงานเช็คงานแล้วก็จ่ายงานในเด็กแต่ละคนเนี่ย แล้วก็เด็กแต่ละคนที่ตัดลายนี่นะ เด็กพวกนี้นะมันเก่งนะถือว่าเก่งนะสมัยก่อนถ้าเกิดว่าใครคิดลายใหม่ๆได้ก็จะได้ค่า เขาเรียกค่าสมองไหลแล้วกันค่าออกแบบละ 5,000 บาท โหเยอะนะสมัยก่อนคือผมลืมบอกไป ส่วนมากเงินเดือนจะอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะ10,000 กว่าบาทหมดเลยนะตั้งแต่ทุกแผนกเลยจะไล่ๆอยู่เงี้ยแต่ว่าแผนกที่ห้องตัดลายจะเงินเดือนเยอะกว่าเพื่อนแล้วคุณคิดดูว่าเงินเดือน10,000 กว่าบาทในระยะเวลา35 ปีที่แล้วอ่ะเยอะนะเยอะนะเยอะเลยแหละแล้วก็ในโรงงานก็จะมีหยุดวันเดียวคือวันอาทิตย์ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย ก็จะมีปล่อยให้เด็กออกไป แต่ก็จะดูนะจะ มีวงจรปิด มีวงจรกล้องวงจรปิดทุกจุดแล้วก็มีกล้องมี MTV ดูแล้วก็ประตูเนี่ยถ้าเราจะหมายว่าจะออกเข้าออกไปเนี่ย เป็นคนดูกล้องถ้าเขาจะเข้าหรือจะออกเนี่ยเขาก็ต้อง บอกกันนะกดเหมือนกดปุ่มแล้วคุยกันอ่ะ คือแบบล้ำมากอ่ะเมื่อ30 ปีที่แล้วอ่ะว่าไปไหนอะไรไงแล้วก็จอยดูแต่ส่วนมากเด็กที่มาทำงานเนี่ยอยู่กันเป็น10 ปีขึ้น พอเสร็จกระบวนการเนี่ยทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอีกอาชีพหนึ่งคุณรู้ไหมอาชีพที่รับจ้าง ล้างทอง อาชีพล้างจ้างล้างทองนี่มีมานานแล้วทีนี้เนี่ย ทุกขั้นตอนที่ผมบอกเนี่ยในโครงสร้างของตึกเนี่ยที่ผมบอกว่ามันมี ตึกทั้งหมด6 ห้อง 6 ห้อง 5 ชั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันจะมีการใช้ไอ้พรมกากมะพร้าวเนี่ยปูทั่วเลย ทุกอย่างหมดแล้วก็มีท่อพักแต่ละตึกแต่ละห้องเนี่ยทุกชั้นแยกไว้เขาจะมีคนรับจ้างมา เผาล้างทองก็คือว่าเขาจะเก็บกวาดหมดเลยเวลาเก็บกวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเก็บกวาดแล้วก็ ไปแล่ไปร่อนทองในท่อน้ำบ่อพักอ่ะ ทุกบ่อแล้วก็เก็บกวาดแล้วก็พรมเนี่ยไปเคาะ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 แล้วก็เอาพวกเศษทองหรือเศษอะไรทุกอย่างเนี่ยไปร่อนไปร่อนไปร่อนแล้วก็ไปหลอมเป็นแบบเป็นชิ้นอะมารวมกันอะแต่ทุกครั้งปีละครั้งพวกนี้มาเนี่ยหน้าที่ผมต้องคอยดูก็คือเราก็คอยดูแหละคอยดูเขาคอยเฝ้าเขาเราคอยดูเขาอะไรเงี้ย เขาจะไปชั้นไหนเราก็คอยดูคอยดูใหญ่คอยตามดูว่าเป็นยังไง เพราะมันก็มีนะบางทีหลอมได้ <laughs> เขาก็มีแบบยักยอกเก็บไปอะไรเงี้ย แล้วก็คุณเชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งล้างตึกจริงเนี่ยมันเยอะขนาดนั้นน่ะ ที่ทองมันเป็น เศษเล็กๆๆๆเนี่ยขนาดนั้นน่ะมันสามารถทำได้เยอะขนาดนี้คิดดูดิแต่คุณรู้ไหมว่าระบบกงสีของคนจีนเนี่ยเขา การทำงานของเขาเนี่ยเขาใช้ลูกหลานเนี่ย ทุกคนต้องเป็นงานหมด มันดีอย่างเนี้ยผมเลยได้ความรู้นะครับทักษะในเรื่องการทำตรงเนี้ย ตั้งแต่หลอม รีด ปั๊ม มาประกบไอ้ประกบนี่นะ มันต้องคุณนึกภาพออกไหมการประกบไอ้ตัว สร้อยทองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลายฮิตอยู่นะ ต้องเรียกว่ายุค 90 แล้วกันนะยุค 90 ต้นๆน่ะมันจะมีลายฮิตไม่กี่ลายหรอกมี ซีดีป้องอ้อยหกเหลี่ยมผ่าหวาย แล้วก็อะไรกัน เกลียว โซ่ประมาณอยู่เนี้ยอยู่ประมาณเนี้ย ไอ้พวกซีดีเนี่ยกับหกเหลี่ยมเนี่ยเขาจะตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆเหมือนมุมแมลงอ่ะแล้วซีดีก็เป็นวงกลมๆเนี้ยก็ต้องเอาครีมอ่ะมานั่งคีบปากกันน่ะและตรงปากคีบเนี่ยคุณรู้ไหมเขาก็ต้องใส่น้ำไอ้ส่วนผสมนะซาไอ้น้ำซินแซซาซัวที่เขาผสมมาที่ทำจากเงินแล้วก็ทองเลย เอามาแต้ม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 เสร็จแล้วก็ต้องเหยียบขาไฟขาตะคลาสสิกมากเลยไอ้ขาไฟตะนี่นะมันก็จะเป็น มีขวดน้ำมันเบนซินอยู่แล้วก็เป็นสายยางและที่เหยียบมันก็จะเป็นกลมๆเป็นไม้กลมๆเนาะเหมือนลมอ่ะเหมือนปั๊มลมอ่ะแล้วก็ ดึงน้ำมันขึ้นมาแล้วก็ต่อหัวเป็นไฟฟู่ โหตอนเนี้ยมันต้องใช้ความชำนาญนะไปทำใหม่ๆมันไม่ได้ทำทองเลยนะผมต้องเริ่มทำจากเงินก่อน ฝึกทำเงินก่อนพอเราทำคล่องแล้วเราการใช้ไฟเป็นแล้วเนี่ยสำคัญถ้าเราไฟเบาก็ไม่ได้ไฟแรงก็ละลาย แล้วเราต้องเชื่อมให้มันติดกันอย่างเงี้ยคุณนึกภาพออกไหมต้องไม่ให้มันกินกันไม่ให้น้ำประสานเนี่ยมันไปกินเนื้อทองเพราะว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องมีการตรวจสอบทุกข้อทองทุกข้อที่เราเห็นในเส้นมันต้องขยับมันต้อง ขยับเขยื้อนได้ถ้ามันติดกันอย่างเงี้ยแปลว่างานเสียละเวลาแก้ยากมากนะเนี่ยอย่างหนึ่งละ หรือถ้าเป็นไอ้หกเหลี่ยมก็เป็นเหมือนมุมแรงก็ต้องมาประกบเงี้ยหงายแล้วคว่ำแล้วก็หงายแล้วคว่ำแล้วก็มา ไอ้ ติดตรง ข้อต่อเป็นใส่น้ำประสานแล้วก็เอาไฟ เป่าไฟเชื่อมให้มันเป็นข้อเป็นข้อเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นใส่น้อยไปก็ไม่แข็งแรงใส่มากไปน้ำหนักก็ไม่ได้ มันต้องพอดีเลยนะมันต้องพอดีนะอันนี้คือมันเป็นทักษะมันเป็นความชำนาญของช่างเลยนะด้านนี้สำคัญมากเบสิกเลยไอตอนหลอมเนี่ย คุณจะเห็นไหมมันจะมี เบ้าหลอมแต่เราต้องใส่ถุงมือนะหนาๆเนี่ยนะ ใส่ถุงมือแล้วก็เบ้าหลอมเนี่ยเราจะเอาทองแท่งใส่ในเบ้าแล้วก็เหยียบไฟเนี่ยเผา ความร้อนอยู่ที่ 1,000 องศาขึ้น เราต้องเผาเนี่ยเผาความร้อนเนี่ยให้ทองมันละลายเป็นเหมือนเดือดเดือดเหมือนนาวาเลยอะเป็นน้ำนาวาแล้วตอนที่เราจะเทใส่รางอ่ะ โหนี่สำคัญมากนะมันมือต้องนิ่งต้องเที่ยงมากนะ ถ้าเป็นแท่งใหญ่ก็จะใช้ คีมเหล็กคีบแต่ ถ้าแท่งไม่ใหญ่มากเราก็สามารถใช้มือเราเนี่ยใส่ถุงมือเนี่ยแล้วแต่ระหว่างที่เรามือซ้ายถือเนี่ยมือขวาเราลนไปด้วยนะแล้วขาไฟเราก็เหยียบด้วยนะขาก็ต้องเหยียบปั๊มลมไปด้วยนะให้น้ำหนักไฟเนี่ยมันอยู่นี้ แล้วเราก็จะปรับหัวไฟไปเรื่อยหรือเลี้ยงไว้อะเลี้ยงให้มันเป็นน้ำให้มันเดือดอะ เสร็จแล้วก็ค่อยเทมือต้องนิ่งมากเลยค่อยเทใส่ร่อง ถ้าคุณเทแรงหรือน้ำหนักคุณไม่ได้ปุ๊บเนี่ยพอมันกระเด็นออกเอาเนยมันจะเหมือน ไข่ปลาเลยเป็นเม็ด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 พอตกลงพื้นปุ๊บพอมันแห้งมันเม็ดเม็ดเม็ดไข่ปลากระเด็นเต็มพื้นมาเลยนะ ผมเป็นบ่อย <laughs> เป็นบ่อยแต่นี่มันต้องฝึกจนเรามือนิ่งอ่ะพอเทใส่ร่องปุ๊บมันจะวิ่งปื๊ด แป๊บเดียวมันจะเป็นแท่งแล้วก็จะครีมคีบออกแล้วก็ไปหย่อนในน้ำในน้ำก็จะมีส่วนล้างแหละแต่เวลาจับขึ้นมาต้องใส่ถุงมือเหมือนกันนะเพราะพวกนี้มันมีสารอันตรายต่อร่างกาย ก็ประมาณอย่างนี้ แล้วพอเสร็จ ผมก็เริ่มไปหลอมไปรีดไปดึงไปประกบ เสร็จแต่มีแผนกเดียวที่ผมไม่ได้ทำคือตัดลาย เพราะตัดลายนี่มันต้องเป็นช่างเฉพาะที่ฝึกมาเลยแล้วก็อยู่ในห้องนี้เพราะตัดลายเนี่ย มันเป็น เฉพาะของเขาเลย แล้วก็ไปล้างไปขัดเนี่ยทำล้างขัดทำอะไรทำเสร็จแล้วก็ไปชั่งน้ำชั่งไซส์ถ้าบาทหนึ่งมันก็ยาวได้เท่าไหร่น้ำหนักเท่านี้นั่นแหละเสร็จแล้วเราก็ถึงส่งคืนให้กับออฟฟิศเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ลักษณะงานมันเป็นอย่างนี้ โอ้ยแต่สนุกแล้วเนี่ยวงจรของการทำทองมันเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้เลยแล้วก็เหมือนกันหมดทุกโรงงานผมไม่รู้ว่ามีกี่โรงงานนะในกรุงเทพแต่ส่วนมากมันก็ จะอยู่แถวนั้นแหละฝั่งธนเยาวราชในวงเวียนใหญ่นั่นแหละ แต่โรงงานของอาเซ็กแก้วเนี่ย ถือว่าเป็นโรงงานขนาดกลางเลยนะ ผมว่ามีชื่อเสียงนะในการ เป็นโรงงานทำทองส่งร้านทองในเยาวราชเนี่ยเขาก็ทำมานานแล้วตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว นึกถึงสมัยนั้นนะครับ ผมมั่นใจเลยว่า ถ้าเป็นมูลค่าถ้าตอนนี้นะบาทละ 50,000 กว่านะ ณราคาวันนี้นะ บาทโอ้ตอนนี้ทองลงมาเกือบ 2,000 แล้วนะลงมาเกือบ 2,000 ละ 50,000 ต้นๆโอ้โหคุณคิดดูดิ ผมจับทองเนี่ย ทองคำก้อนเนี่ยทองคำแท่งเนี่ยเป็นก้อนเนี่ย มันน่าจะ ถ้ารวมๆกันน่าจะเป็นรวมๆกันนะน่าจะเป็น ถึง 1,000 โลอ่ะน่าจะเลยอ่ะ แล้วก็ ไอ้เส้นเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยจับเอาของแผนกนี้ไปส่งแผนกนั้นเนี่ย โอ้โหมัน บางทีขยุมมานะกองนึงเนี่ย มันเป็นน่าจะ100 กว่าเส้น <laughs> แล้วมัน ปนกันอะมีไซส์บาทหนึ่งบ้าง2 บาท3 บาท5 บาทคุณคิดดูมีครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งเนี่ย นึกภาพออกไหมตึกอ่ะมันหกมันเป็น5ชั้นน่ะแล้วมันมี6ห้องมันทุบทะลุถึงกันหมดอ่ะมันก็จะมีตามซอกตามมุมตามซอกทางมุมอ่ะทางเดินอ่ะ ผมไปเจอทองมันตกอยู่ ก้อนหนึ่งอ่ะ ทองก้อนหนึ่งอ่ะแท่งหนึ่งอ่ะ น่าจะเกินครึ่งโลอ่ะ แต่เราก็ไปให้อาเจกเรานะเราไปให้อาเซแก้วแต่ก็ต้องมาไล่ดูอ่ะ ว่าใครทำตกแต่มันก็อยู่ในนั้นแหละเพราะเวลาจ่ายงานมันต้องจ่ายที่บอกว่าจ่ายเป็นละแผนกแผนกแผนกจะเป็นอย่างเงี้ยทำงานเหมือนแบบครอบครัว แต่ว่า30กว่าปีที่แล้วถือว่าล้ำมากนะระบบ security เนี่ยกล้อง ไอ สัญญาณกดประตูล็อกประตูปิดต้องใช้เสียง คุยกันเนี่ย ถือว่าแบบเนาะ ก็ประมาณเนี้ยในการที่เข้าไปครั้งหนึ่งได้ไปสัมผัสในโรงงานทำทอง ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 3,000 ปลายๆหรือ 4,000 ต้นๆเองต่อ1บาท ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนั้นเองโอ้โหแล้วตอนนี้มันเท่ากับ10เท่าเนาะ10เท่าเลยโอ้โห โอเคมีเรื่องเล่าก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าสนุกนะครับมันผมเชื่อว่าไม่กี่คนหรอกที่จะได้สัมผัส ทองคำที่มันเยอะขนาดนี้ โอเคครับเอาไว้แค่นี้นะครับ